สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับช่อง EN Design สำหรับ อี พี นี้เราจะมาเขียนแบบ Bolt นะครับ หรือเราเรียกว่าสลักเกลียว ซึ่งเราจะมาเขียนด้วยโปรแกรม SolidWorks กันครับ ผมจะเขียนขนาดตามแบบที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ครับ ถ้าจะลองทำตามผมแนะนำว่าแคปหน้าจอแบบนี้ไว้ครับ แล้วค่อยเปิดมาดูประกอบตอนเขียนแบบครับ มาเริ่มกันเลยครับ เปิดโปรแกรมมาแล้วก็เลือกอสร้าง part ครับ จะขึ้นหน้านี้ เริ่มจากการคลิกเลือกที่ Front Plane ครับ แล้วก็เลือกสเก็ต ไปคลิกที่ฟังก์ชันสเก็ตแล้วเลือกอรูปห้าเหลี่ยมครับ แล้วมากำหนดว่าจะให้เป็นรูปกี่เหลี่ยม หกเหลี่ยมก็ใส่หกไปครับ แล้วก็มาวาด ต่อไปก็ให้ขนาดครับ Smart Dimension คลิกที่เส้น ดึงออกมากำหนดขนาดไปครับ ตามแบบ จากนั้นติ๊กถูก ไปผมอยากให้มุมสามเหลี่ยมตรงกับจุด Origin ครับ ทำการกด Control ครับ ที่คีย์บอร์ด แล้วคลิกที่จุดมุมสามเหลี่ยม จุด Origin แล้วก็เลือก แล้วก็เลือก Vertical ครับ ติ๊กถูก คลิกที่ฟีเจอร์ เลือกคำสั่ง Extrude Boss Base เพื่อเพิ่มความหนาของชิ้นงาน ใส่ค่าความหนาไปครับ ตามแบบ เสร็จแล้วติ๊กถูกครับ ต่อไปคลิกเลือกหน้าผิวชิ้นงาน คลิกขวาครับ แล้วเลือกสเก็ตกด Space Bar อ่า เลือก Front ครับ จะได้เห็นผิวแบบชัดเจน คลิกเลือกวงกลมมาวาดครับ แล้ว Smart Dimension เพื่อที่จะให้ขนาดของวงกลมตามแบบเลยครับ จากนั้นติ๊กถูกไปครับ เลือก feature คลิกที่คำสั่ง Extrude Boss Base ครับ ใส่ความหนาไปครับ ติ๊กถูก ต่อไปสร้างตัวแท่งเกลียวครับ คลิกที่หน้าผิวชิ้นงาน Sketch Space Bar ที่คีย์บอร์ด แล้วเลือก Front ครับ คลิกสร้างวงกลมครับ เหมือนเดิม Smart Dimension ครับ ให้ขนาดไปตามแบบ แล้วติ๊กถูกต้องครับ ต่อไปไปเลือกที่ feature ครับ คำสั่ง Extrude Boss Base อีกเหมือนเดิม ใส่ความยาวของแท่งเกลียวครับ แล้วเลือกถูกต้องครับ จากนั้นเราจะทำการ chamfer ตรงโคนของแท่งเกลียวครับ ตามแบบ โดยการเลือกที่ feature ครับ เลือกคำสั่ง Fillet ตรง chamfer อ่า chamfer ช่องนี้ให้ใส่ระยะ chamfer ครับ คือ หนึ่ง มิลลิเมตร ช่องข้างล่างจะเป็นมุม chamfer ครับ คือ สี่สิบห้า องศา ให้ไปคลิกจุด chamfer บนชิ้นงาน แล้วเลือกถูกต้อง ต่อไปเราจะมาทำการลบมุมนะครับ ที่หัว Bolt เหมือนในแบบครับ
คลิกที่ผิวชิ้นงาน คลิกขวา Sketch กด Space Bar ที่คีย์บอร์ด เลือกมุม Back คลิกเลือกวาดวงกลม ให้ Smart Dimension ตามแบบครับ ให้เลือกที่ feature จากนั้นเลือกคำสั่ง Extrude Cut ติ๊กที่ช่อง Flip Side to Cut คลิกที่รูปนี้เพื่อใส่องศาการตัดตามในแบบครับ เอ้า ขอโทษทีครับ ต้องเป็น สี่สิบห้า ครับ เปลี่ยนก่อน ครับผม แล้วก็ติ๊กถูกต้องครับ จะได้การลบมุมหัวน็อตตามรูปครับ ต่อไปเราจะมาสร้างเกลียวครับ คลิกที่ผิวชิ้นงานครับ เลือกสเก็ต เลือกคำสั่ง Curve แล้วมาเลือก Helix and Spiral ที่เป็นรูปเหมือนเกลียวสปริงครับ คลิกเลือก จากนั้นวาดวงกลม Space Bar ที่คีย์บอร์ด คลิกมุม Back ให้ดูง่ายขึ้น เลือก Smart Dimension บอกขนาด ตามแบบครับ ต่อไปเลือกที่ Feature คลิกเลือกคำสั่ง Curve เลื่อนมาที่ Helix and Spiral คลิกเลือกครับ จะเห็นได้ว่าขึ้นเป็นรูปร่างแล้ว หันมุมทำเกลียวให้ถูกเลือกที่ช่อง Reverse Direction ช่องนี้เลือก Height and Pitch ช่องนี้ใส่ขนาดของค่า Height ไปตามแบบครับ ข้างล่างช่องนี้จะใส่ค่า Pitch ครับ ตามแบบเหมือนกันครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ช่องนี้จะใส่เป็นค่า Start Angle ที่ศูนย์ครับ คลิกเลือกถูกต้องครับ อ่า จะเห็นขึ้นเส้นเกลียวครับ ต่อไป Space Bar ที่คีย์บอร์ด ไปที่มุม top ครับ เราจะมาสร้างระยะกึ่งเกลียวกันครับ
ต่อไปจะเป็นไฮไลท์สำคัญเลยครับ ในการสร้าง Bolt
ไปที่สเก็ตครับ คลิกเลือกที่สร้างรูปหลายเหลี่ยม เป็นรูปหกเหลี่ยมครับ คลิกเข้าไป เราจะสร้างรูปสามเหลี่ยม พิมพ์สามครับในช่อง แล้วคลิก วาดสามเหลี่ยมครับ ในแบบ จากนั้นให้ขนาด dimension ต่อไปกด Ctrl ที่คีย์บอร์ด คลิกเลือก point สามเหลี่ยม แล้วก็คลิกเลือกบนเส้นเกลียว แล้วมาคลิกเลือก Pierce มุมซ้ายจอ กดถูกต้องไปครับ
คลิกที่มุมสามเหลี่ยม ลากหมุนให้มาชนกับเส้นดังรูป จะเลื่อนกลับไปกลับมาครับ จนกระทั่งขึ้นคำว่า fully define ครับ อ่า ได้แล้วครับ ต่อไปเลือกที่ฟีเจอร์ครับ แล้วคลิกเลือกคำสั่ง sweep cut ช่องนี้ให้เลือกที่สามเหลี่ยมครับ ช่องข้างล่างเลือกเส้นเกลียวครับ เสร็จแล้วคลิกถูกต้องครับ ไปปิดเส้นเกลียวก่อนครับ คลิกเลือกปิดมองไม่เห็นครับ โอเค เราจะได้ โบทที่ขึ้นเกลียวดังรูปครับ ครับ สำหรับการทำ Bolt หรือสลักเกลียวก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สนใจจะลองทำดู ก็เอา ไปลองเปิดคลิปทำตามดูได้นะครับ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กับคนดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ